โอเคนะครับ อ่าที่เข้ามาแล้วสวัสดีครับ โอเค วันนี้นะครับอย่าลืมส่งงานนะครับในไลน์กลุ่มนะครับส่งงานด้วยนะครับ อ ออกแบบและประดิษฐ์อุปกรณ์ประกอบการแสดงนาฏศิลป์ หรือละคร นะครับ อ่า โอเคทีนี้ ต่อไปให้นักเรียนเปิดไปที่หน้าห้าสิบแปดใครมีหนังสือขึ้นมาเปิดไปที่หน้าห้าสิบแปดนะครับกิจกรรมนาฏศิลป์ กิจกรรมนาฏศิลป์มีอะไรบ้าง นะครับ นาฏศิลป์ไทยได้แบ่ง ลักษณะรูปแบบการแสดงออกทั้งหมด ได้ทั้งหมดสามประเภทนะครับได้แก่ รำระบำและฟ้อนนะครับ มีสามอย่างสามประเภทนะครับ รำระบำฟ้อนนะครับ ทีนี้มาดู ประเภทแรกก่อนรำประเภทรำรำวงมาตรฐาน รำวงมาตรฐานก็เป็นการแสดงนาฏศิลป์ไทยประเภทรำ นะครับจะมีรูปแบบการแสดงตามแบบมาตรฐานการแสดงนาฏศิลป์ไทยของกรมศิลปากรนะครับ อ่าทีนี้ การแสดงชุดเนี้ย รำเนี่ยนะครับเขาจะเน้นท่ารำเป็นหลักนะครับท่ารำเน้นท่ารำเป็นหลัก การฝึกรำวงมาตรฐาน ผู้ฝึกจะต้องเรียนรู้ข้อมูลเกี่ยวกับ รำวงมาตรฐาน และแล้วค่อยไปฝึกการแสดงต้องทำความรู้จักก่อนว่ารำวงมาตรฐานคืออะไร นะครับ อ่าทีนี้เรามาทำความรู้จักกัน ข้อมูลที่ควรรู้เกี่ยวกับรำวงมาตรฐานนะครับ รำวงมาตรฐานเป็นภูมิปัญญาของคนไทยที่สร้างสรรค์ขึ้นมานะครับ ความเป็นมาประวัติความเป็นมาของรำวงมาตรฐานรำวงมาตรฐาน เกิดจากการละเล่นพื้นบ้านของคนในภาคกลาง ภาคกลางของไทย หรือชาวภาคกลางนั่นแหละนะครับ ซึ่งการละเล่นเนี้ยจะเรียกว่ารำโทน รำโทนก็เป็นการรำ ใส่จังหวะโทน อืมแล้วก็มีร้องด้วยมีการร้องร้องเพลงด้วยนะครับ เป็นการละเล่นที่เน้นความสนุกสนาน นะครับแล้วได้รับการพัฒนาเป็นรำวงพื้นบ้าน ที่มีการขับร้องเพลงประกอบท่ารำแบบง่ายๆก่อนนะครับอืม แต่ตอนนั้นที่เกิดขึ้นไม่มีแบบแผนนะครับ อ่า ต่อมากรมศิลปากร ของประเทศไทยเราเนี่ยนะครับได้ นำเอารำโทนหรือ รำวงพื้นบ้านเนี่ย มาประดิษฐ์ ท่ารำ จัดระบบหมวดหมู่ให้มันเป็นระเบียบมากขึ้น แต่งเพลงขึ้นมาใหม่ จากอาจจะใช้เพลงเดิมแล้วก็เพิ่มเพลงเข้ามา สร้างให้เป็นมาตรฐานให้เป็นรำมาตรฐาน นะครับ เพราะ รำวงมาตรฐานนี้ก็สามารถใช้ในการเรียนการสอนในสถาบันการศึกษาได้นะครับ อ่า เพื่อให้เป็นมาตรฐานเดียวกันโดยกำหนดบทเพลงและท่ารำให้เหมาะสม กัน นะครับแล้วก็ให้ชื่อเรียกชื่อใหม่ว่ารำวงมาตรฐาน สรุปการแสดงชุดนี้ก็มีวิวัฒนาการมาสาม สามวิวัฒนาการตั้งแต่รำโทนหนึ่ง รำพื้นบ้านรำวงพื้นบ้านสองแล้วก็รำวงมาตรฐานสามนะครับ เป็นถ้าเป็นนั่นก็เรียกว่าเลเวลที่สามเนาะเออใครชอบเล่นเกมก็จะเลเวลนะ อ่า ทีนี้ ลักษณะของการแสดง ก็จะแสดงเป็นคู่คู่ คู่หญิงชายนะครับ ปกติจะใช้ผู้แสดงชายหญิง สี่คู่ สี่คู่ก็แปดคนชายสี่หญิงสี่ นะครับโดยมีรูปแบบการแสดง ชายและหญิงรำแปลแถวเป็นวงกลม จับคู่กันแล้วก็รำ รำเป็นวงกลมเดินเป็นวงกลม แต่ให้เดินทวนเข็มนาฬิกา อ่าเข้าใจคำว่าทวนเข็มนาฬิกาไหมครับ อ่าถ้าเราดูหน้าปัดนาฬิกาเข็มมันก็จะไปทางขวาถูกไหมไปทางขวาไปทางขวาไปทางขวา แต่เวลารำรำย้อนเข็มนาฬิกาทวนมาแบบนี้ อ่า นะครับ อ่าทีนี้การแต่งกาย เขาออกแบบการแต่งกายไว้สี่แบบ คือ หนึ่งแบบพื้นบ้าน ในภาพที่หนึ่งหน้าห้าสิบเก้านะครับแบบพื้นบ้านดูลักษณะการแต่งกายนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นการละเล่นใส่ชุดผ้าไทยใช่ไหมครับ อ่าอย่างที่เราเข้าใจ ถ้าเป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ยก็ใช้ชุดแบบนี้เล่นหรือเทศกาลงานบุญอะไรต่างๆของคนภาคกลางเขาจะใส่ชุดแบบนี้ นะครับหรือรำหน้านาคเขาก็ชุดแบบนี้นะครับ อ่า แบบที่สอง ชุดแบบสมัยรัชกาลที่ห้า ดูชุดสมัยรัชกาลที่ห้าก็ผู้ชายสวมเสื้อราชปะแตน นุ่งโจงกระเบนใส่ถุงเท้าแล้วก็รองเท้าหนัง ผู้หญิงเสื้อคอกระเช้าแขนยาวนุ่งโจงกระเบน ใส่รองเท้าส้นสูง และถุงเท้าสีขาว นะ อันนี้คือชุด ชุด ชุดที่เป็นระเบียบชุดที่ใช้ออกงานในสมัยรัชกาลที่ห้าจะเป็นชุดแบบนี้นะครับ ต่อไปชุดแบบสากลนิยมแบบสากลนิยมก็ดูภาพที่สามผู้ชาย ใส่ชุดสูทผูกเนคไท สวมรองเท้าแตะเอ้ยไม่ใช่แตะสวมรองเท้าหนังขอโทษ อ่าสวมรองเท้าหนังผู้หญิง ก็เป็นชุดคลุม เสื้อแขนกระบอกแล้วก็ผ้าซิ่น ในสีเดียวกัน สมมุติจะใช้สีชมพูก็ต้องเป็นสีชมพูทั้งเสื้อแล้วก็ ผ้าซิ่นนะครับ อ่าต่อไป ชุดราตรีสโมสรราตรีสโมสรก็คือ ชุดที่เขาใช้ออกงานในกลุ่ม ข้าราชการท่านผู้ชั้นผู้ใหญ่ ที่มีสมาคมมีชมรม เช่นพวกนายพล อะไรพวกนี้นะครับเขาจะแต่งชุดแบบนี้ เหมือนชุดไทยเป็นคล้ายๆกับชุดไทยประยุกต์ นะครับ หรือถ้าเรียกอย่างหนึ่งก็เรียกว่าชุดไทยสมัยรัตนโกสินทร์ก็ได้ชุดนี้ นะเพราะว่ามันก็เขาก็ใช้และชุดนี้ก็ถูก ถูกชาวไทยนำมาใช้ในการ มาสวมใส่ในชุดแต่งงานด้วยอ่า ชุดแต่งงานแบบไทยๆก็จะใช้แบบนี้ นะเขาจะนิยมแบบนี้นะครับเออจะนิยมแบบนี้นะ ทีนี้วงดนตรีที่ใช้ในการบรรเลงประกอบการแสดงนะครับ โดยปกติจะใช้วงปี่พาทย์ไม้นวมก็คือวงดนตรีไทยนั่นแหละนะครับ แต่จะใช้กลอง แต่เดิมวงปี่พาทย์ไม้นวมก็จะมีกลองก็มีชื่อว่ากลองแขก ใช้ตีกำกับจังหวะแต่ทีนี้ถ้าเป็นการแสดงรำวงมาตรฐานเขาจะใช้โทนตีแทน กลองแขกเขาจะไม่ใช้กลองแขกตีนะครับ หรือ จะใช้วงดนตรีสากลวงซิมโฟนีออเคสตราบรรเลงก็ได้ นะครับ เพราะว่า รำวงมาตรฐานจะเป็นการแสดงหรือเพลงที่เป็นร่วมสมัย จะไม่เก่าและก็จะไม่ใหม่ อ่าสามารถรับ วัฒนธรรมต่างประเทศได้แล้วก็เอามาผสมกับ ศิลปะวัฒนธรรมของไทย นะทำได้หมดเลยนะครับ พูดง่ายว่าก็เป็นกลางๆไม่ ส่วนมากแล้วก็น่าจะไม่ค่อยมีใครอะไรมากกับชุดพวกนี้นะครับก็แล้วแต่ว่าเราเลือกจะเลือกเอาชุดอะไรนะครับ อ่าต่อไปหน้าต่อไป เพลง และท่ารำที่ใช้ประกอบการแสดง เพลงที่ใช้จะมีอยู่ทั้งหมดสิบเพลงในตารางหน้าหกสิบ นะครับสิบเพลงมีเพลงอะไรบ้าง เพลงงามแสงเดือนใช้ท่าสอดสร้อยมาลาท่ารำนะครับ เพลงสองเพลงชาวไทยใช้ท่าชักแป้งผัดหน้า สามเพลงรำซิมารำ ใช้ท่ารำสายสี่ เพลงคืนเดือนหงายใช้ท่าสอดสร้อยมาลาแปลง ห้าเพลงดวงจันทร์วันเพ็ญแขกใช้ท่าแขกเต้าเข้ารังและผาลาเพียงไหล เพลงนี้มีสองท่านะครับเพลงที่ห้าเพลงที่หกดอกไม้ของชาติใช้ท่ารำยั่วเพลงที่เจ็ดหญิงไทยใจงามใช้ท่าพรมสีหน้าและยูงฟ้อนหางอันนี้ก็มีสองท่าเหมือนกัน ต่อไป เพลงดวงจันทร์ขวัญฟ้า ใช้ท่าช้างประสานงาและจันทร์ทรงกลด เก้า เพลงยอดชายใจหาญผู้หญิงกับผู้ชายรำคนละท่าทีนี้เพลงนี้ ผู้หญิงรำท่า ชะนีร่ายไม้ผู้ชายรำท่าจ่อเพลิงการ เพลงที่สิบบูชานักรบ ผู้หญิงรำท่าขัดจางนางและล่อแก้วผู้ชายรำ ท่าจันทรงกลดและขอแก้ว อันนี้เราไปสามารถทบทวนอ่านทบทวนได้นะครับทีนี้ โอกาสที่ใช้ในการแสดงก็ใช้ในการแสดงในงานรื่นเริง หรือการเผยแพร่วัฒนธรรม หรือปัจจุบันนี้ก็นำมาอยู่ใน สถาบันการศึกษาโดยใช้วิธีการประกวดศิลปะหัตถกรรม ระดับนักเรียน ก็จะมีระดับประถมระดับมัธยม นะครับก็มีรำวงมาตรฐาน ประกวดกัน อ่าก็ถือว่าเป็นกิจกรรมหนึ่งในโรงเรียนนะครับ อ่าทีนี้ ทั้งหมดตรงนี้นะครับ เราสามารถชมได้ใน YouTube มีทั้งหมดสิบเพลงเลย อ่าแล้วก็พิมพ์ไปทีละเพลงก็ได้ หรือเราจะพิมพ์รวมไปเลยก็ได้มันก็จะมีรวมมาสิบเพลง ก็มีเหมือนกันใน YouTube ก็มีท่ารำ มีสาธิตท่ารำมีเพลง อ่าให้เราดูนะครับ อันนี้อันนี้แนะนำนะครับเพราะว่าตอนนี้เราต่างคนต่างอยู่บ้านต้องเข้าถึงสื่อ สื่อการเรียนที่เป็น แพลตฟอร์มของอินเทอร์เน็ตแล้วนะครับตอนนี้นะ เราอยู่กันคนละบ้านไม่สามารถที่จะมาหาไปมาหาสู่กันได้เลยแทบจะไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นเราต้องอาศัย โซเชียลมีเดียหรือแพลตฟอร์มต่างๆที่ในในส่วนของอินเทอร์เน็ตเนี่ยมาช่วยเรานะครับครูโตทุกวันนี้ก็อ่านหนังสือก็ ผ่านอินเทอร์เน็ตแหละ อ่านผ่าน Google หรือ YouTube ฟัง YouTube เนี่ยนะ ทำเหมือนกันครูโตก็หาข้อมูลศึกษาเรียนรู้ จากอินเทอร์เน็ตเหมือนกันนะครับ อ่า ทีนี้ ในแต่ละเพลงก็จะมีความยากของท่า นะครับสิบเพลง สิบเพลงมีสิบเจ็ดท่ารวมทั้งหมดสิบเจ็ดท่ารำสิบเพลงถ้าเอามาต่อกันเพลงที่หนึ่งถึงเพลงที่สิบก็ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงจบ ก็เพลงหนึ่งก็ประมาณสองนาที ถึง สามสี่ประมาณนี้นะหนึ่งเพลงนะอ่ามาดูตัวอย่างทีนี้ตัวอย่างเพลง รำวงมาตรฐานการแสดงรำวงเพลงอ่ารำวงมาตรฐานเพลงคืนเดือนหงาย การแสดงรำวงมาตรฐานเพลงนี้ นะครับ มีอยู่ทั้งหมดหกท่าเพลงนี้เพลงเดียวนะมีหกท่านะ เออหกท่าในท่าสอดสร้อยมาลาเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ เพลงคืนเดือนหงายเพลงลำดับที่สี่สอดสร้อยมาลาแปลง นะท่าก็มีอยู่ทั้งหมดหก นะครับอ่าดูในบทของเนื้อเพลง บทของเนื้อเพลงจะมีอยู่สามบาท หนึ่งบทครึ่ง หนึ่งบาท สามท่า หนึ่งบาทมีอยู่สามท่า อืมท่าที่หนึ่งสองสามก็คือบาทที่หนึ่ง ท่าที่สี่ห้าหกก็คือบาทที่สอง แล้วก็ย้อนกลับไปทำท่าที่หนึ่งถึงสามในบาทที่สามสุดท้าย เนี่ยดูหนังสือทีนี้ตัวอย่าง ตัวอย่างท่าประกอบเพลงคืนเดือนหงาย อ่าดู ยามกลางคืนเดือนหงาย บทร้องเนื้อร้อง ศีรษะเอียงซ้ายมือขวาตั้งวงมือซ้ายจีบระดับเอวเท้ากระทุ้งเท้าขวา อันนี้หญิงกับชายรำเหมือนกันนะครับ อ่าหญิงกับชายรำเหมือนกันนะครับ อ่า รำท่าเดียวกันพูดง่ายๆหญิงกับชายเพลงนี้ นะ ต่อไปเย็นพระพาย โบกพลิ้วปลิวมา ก็ท่าสองท่าสามท่าสี่เย็นอะไรท่าห้าก็ไม่ท่าหกเย็นจิต ต่อไป ท่าที่เจ็ด ย้อนกลับไปทำท่าที่หนึ่ง เท่าเย็นผูกมิตรไม่เบื่อระอา แปดเย็นร่มธงไทยปกไทยทั่วล่าเก้าเย็นยิ่งน้ำฟ้ามาประพรมเอ่ยจบเพลงเพลงนี้ประมาณสองนาทีสองนาทีกว่าๆแต่เขาจะ รำและก็ร้องสองรอบ อืมเพลงเฉพาะเพลงนี้ คือเอาง่ายว่าทุกเพลงเพลงละสองรอบ ในสิบเพลงเนี้ยนะครับ ก็จะมีเพลงสั้นเพลงยาว นะแล้วแต่ผู้ประพันธ์เนื้อเพลงให้มันตกให้มันตกที่จังหวะการรำนะทีนี้ เสน่ห์ของ รำวงมาตรฐานก็คือ ต้องรำให้ตรงกับท่าต้องใช้ท่ารำอ่ะให้ตรงกับ บทเพลงเนื้อเพลง และนักดนตรีก็ต้องบรรเลงให้ตรงจังหวะกับห้องเพลงด้วยในจังหวะที่เท้าลงยกมือขึ้น ต้องพอดีเป๊ะ อ่า นี่ครับอันนี้คือ กรมศิลปากรได้จัด รูปแบบให้เป็นมาตรฐานแบบนี้แหละนะครับอืม อ่ะ ทีนี้ วันนี้ เราพูดถึง ประเภทแรกก่อนก็คือรำวงมาตรฐานก็คือประเภทรำก่อน สัปดาห์หน้าระบำสัปดาห์ถัดไปฟ้อน นะครับจนกว่าจะปิดเทอม แล้วก็วันสอบเดี๋ยวครูโตจะแจ้งในลิงก์อ่าไม่ใช่ในลิงก์สิแจ้งในไลน์ไลน์กลุ่มที่ส่งงานนั่นแหละเดี๋ยวครูโตจะทำประกาศไว้ คุณลองไปเปิดอ่านดูแล้วกันนะครับแล้วครูโตต้องเคลียร์ก่อนนะว่าเราจะสามารถสอบได้วันไหน นะครับ ก็คือ ต้องสอบให้เสร็จ ต้องสอบให้เสร็จภายในวันที่ยี่สิบสองตุลาครับ อืม ไม่เป็นไรเดี๋ยวครูโตจะ อ่าเดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะบอกเดี๋ยวจะบอกใจเย็น เดี๋ยวจะบอกว่าสอบยังไง เดี๋ยวจะบอกว่าสอบยังไงนะครับ โอเคนะ อ่าทีนี้เรื่องรำวงมาตรฐานมีใครสงสัยอะไรไหม วันนี้คุณโตพูดเรื่องเดียวนิดเดียว ฮะไม่เหรอทำไมเหรอเก่งจังเลย เข้าใจแล้วเหรอที่คุณโตเล่าให้ฟังเมื่อกี้ ไม่เข้าใจหรือเข้าใจ หรือไม่รู้เรื่อง เข้าใจนะ อ่าทีนี้ทวงงาน งาน ส่งถ่ายภาพโทรศัพท์ถ่าย ถ่ายรูปเสร็จปุ๊บส่งเข้าไปในไลน์พร้อมบอกชื่อเลขที่ด้วยนะ ชื่อเลขที่ห้อง อย่าลืมเพราะถ่ายไปแล้วไม่มีชื่อครูโตก็ไม่รู้จะให้คะแนนใคร เข้าใจนะครับ อย่าลืมเขียนชื่ออ่ะพิมพ์ชื่อพิมพ์เลขที่พิมพ์ห้อง ก็โพสต์ลงไป วิธีการอย่าเพิ่งโพสต์รูปเขียนชื่ออะไรให้เสร็จก่อน โพสต์ชื่อไปก่อนแล้วค่อยโพสต์รูป บางคนโพสต์รูปก่อนพิมพ์ชื่อไม่ทันคนอื่นส่งมาปึ้งกลายเป็นชื่อของคนอื่นเลยแบบเนี้ย เออนะวิธีการ วิธีการส่งงานง่ายๆนะครับ ไม่แน่เดี๋ยวครูโตจะพยายามทำข้อสอบนะครับอาจจะทำเป็นอยู่ในให้อยู่ใน Google Form นะให้พวกเราลอง ทำข้อสอบ อันนั้นจะได้ไม่ต้องลอกกัน ลอกกันไม่ได้แน่นอนทำเสร็จปุ๊บคะแนนขึ้น อืมโตจะทำ เดี๋ยวให้ งานเดียว งานที่ให้ทำสัปดาห์ที่แล้วออกแบบประดิษฐ์ วาดภาพ วาดภาพไอ อุปกรณ์ประกอบการแสดง ส่งมางานเดียวก่อน อืม เดี๋ยวค่อยเก็บงานทีหลัง เดี๋ยวครูโตจะเรียกเก็บทีหลังนะ อ่า อ่าโอเค วันนี้จบเรื่องรำวงมาตรฐานนะครับ โอเคนะครับ